ไปแล้ว ลากแล้ว ปลานิลนะครับ นี่หัวเชื้อปลานิลนะครับ ปลานิลมักชอบกินนะครับ เบิ่งผลงานครับ ปลานิลล้วนๆครับ สนใจนะครับ สอบถามได้นะครับผม ครับ รอลุ้นครับนั่นนะ เทสเหยื่อ เทสหัวเชื้อนะครับ รอลุ้น รอลุ้น ไปแล้ว ไปแล้ว ฟังเสียงรอกครับ เบิ่งรอกสิลั่นบ่ สังเกตดีๆนะครับ ตุ้งติ่งนะครับ ไปแล้ว สังเกตดีๆนะครับ เห็นบ่ ตุ้งติ่ง นั่นๆๆ ไปแล้ว ลากแล้ว โอ้ มีไส้ครับผม มีไส้ครับ เอ้ย เอ้ย ปลาเนี่ย ไซส์สวยครับผม ไซส์สวยครับ ปลายังวะ นี่ปลานิลครับผม นี่นานๆเข้าทีนะครับ มีไซส์ครับ มีไซส์ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นอยู่เนาะ มาแล้วครับ ท่านนะ มาแล้ว นี่มาแล้ว ไซโบครับผม นี่นะครับ เหยื่อปลานิลนะครับ นั่นน่ะ นี่หัวเชื้อนะครับผม หัวเชื้อตกปลานิลนะครับ นี่ สุดยอดครับ นั่นน่ะ โบมาแล้วครับ โบมาแล้ว นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปนะครับ ผมจะเซาตกแล้วนะครับ นี่ หัวเชื้อกับเหยื่อนะครับ น้าๆ ท่านใดสนใจนะครับ ที่ตะกร้าเหลืองเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เหยื่อปลานิลนะครับ สติกเกอร์ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ติดสติกเกอร์มา แต่ว่าสีเหยื่อจะนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เหยื่อปลานิลแล้วก็หัวเชื้อนะครับ นั่นน่ะ นะครับ เหยื่อยังดีๆ อยู่นะครับ ตัวนี้ผมนวดนิ่มนะครับ นวดนิ่ม แล้วก็ผมก็ปั้นตุ้งติ้งนะครับ ปั้นตุ้งติ้งใส่ดวงเบ็ดนะครับน่ะ นี่ครับ เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ โอเคนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ กดที่ตะกร้าเหลืองเลยนะครับนั่นน่ะ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ นี่นะครับ หัวเชื้อปลานิลแล้วก็เหยื่อนะครับน่ะ เหยื่อนะครับ ผมลงให้ในตะกร้า น้าๆ เข้าไปเลือกเบิ่งได้นะครับ โอเคนะครับ ใส่สวยๆ ครับผม เนี่ยนะครับ รอกเบ็ดนะครับ เอารอกเบ็ดมาเล่น <laughs> นี่นะครับ เหยื่อปลานิลนะครับ นี่หัวเชื้อปลานิลนะครับ ของค่ายสวายดับเองนะครับ ตัวเหยื่อนะครับ จะเป็นสีนี้นะครับ น้าๆ นี่นะครับ เหยื่อจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ หน้าตาเหยื่อนะครับ ปลานิลมักชอบกินนะครับ เบิ่งผลงานครับ มาลงบ่พอประมาณนี่ล่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมง ตกเล่นตกหัวนะครับน่ะ นี่ นี่นะครับ เบิ่งผลงานครับ ปลานิลล้วนๆ ครับ เบิ่ง โบก็ได้บางหันนี่ละโบ นี่ นี่เบิ่ง ใส่กับฝ่ามือ ตัวใหญ่อยู่นะครับ โอเคนะครับ น้าๆ เดี๋ยว ผู้ใดสนใจกะที่ตะกร้านะครับ สั่งซื้อเหยื่อได้นะครับ โอเคนะครับ ทั้งเหยื่อทั้งหัวเชื้อนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อปลานิลนะครับผม มีตัวเป็นโดนนะครับ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับผม กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ตะกร้า